สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องต้องมาพบกับบ่าวต๋อยกกอกเหมือนเดิมนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้นะครับทำได้2 วันแล้ว 2 วันแล้วนะครับ สร้างบ้านให้เจ้าโชคดีนะครับผม2 วันแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ไม่ใช่อะไรหรอก2 วันนี้อุปกรณ์ไม่ครบก็เลยได้2 วัน <laughs> วันนี้ตรงนี้ ตรงนู้นปกติมีบานพับประตูนะแต่ มัน นั่น มัน ไม่ได้ดูไปดูเมื่อเช้านี้ก็เลยเห็นบานพับ ทำบ้านให้เขา ตรงนี้เป็นประตูออกนะครับผมเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ตรงนี้มันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ เนี่ย เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เนี่ย เลื่อนเข้าได้ปิดก็เอา ที่ล็อกได้ ง่าย ยังกับลิฟต์เลยทำยังกับลิฟต์เลย นี่นะครับ บ้านเจ้าโชคดีพ่อแม่พี่น้องนะ ทำบ้านให้เขา กันยุงกันอะไรด้วย การตัดมุมนะครับกลัวมันบาด กลัวบาดมุ้ง ดูความเรียบร้อยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องใกล้จะเสร็จแล้ว ตัดมุมนะครับ ให้เขา ความยาวนะครับความยาว1.20 เมตร ความกว้างเท่าไหร่นะ กว้าง80นะครับความยาว1.20 เมตรความกว้าง80แล้วก็ ความสูงก็80ความสูงจากนี้มาถึงนี่นะครับ80ถ้าถึงนี่ก็โอ้ เป็นเมตรอยู่ ถ้าถึงข้างบนนะครับ นี่แหละครับผมทำ ต่อหลังคาให้เขาก่อนตอนนี้พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับความสูง ความยาวเอาประมาณนี้ก่อนนะครับผมเขาก็ พอได้นอนนะครับกลางวันก็ปล่อยเขาออกมาก่อน กลางคืนก็พอได้นอน ก็เอาเข้าไปนอนกลางคืนนะกลางวันยายซ้ายไม่ยอมให้ขังนะครับกลางวัน ยายซ้ายถ้า ขังกลางวันในผิดกันเลย ยายซ้ายเขาอยากเห็น อยากคุยด้วยอยากเห็นหมาก็อุ่นใจแล้วคนแก่ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ บ้านหลังใหม่ของเขา เดี๋ยวพิจารณาก่อนนะครับให้นายช่างพิจารณาเล็งก่อน ว่าจะเอาประมาณไหน หลังคาก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ดูตัวนี้ก่อนจะเอาประมาณไหน เอานะครับตอนนี้กำลังมุงหลังคาอยู่นะครับ มุงหลังคาบ้านให้เจ้าโชคดีอยู่ จับมุมอยู่พ่อแม่พี่น้องนะจับมุมหลังคาอยู่
ยังถึงเลย
อืม จับเหลี่ยมหลังคาอยู่นะครับ จับเหลี่ยมหลังคา เจ้ามือได้บ่
เชื่อหรือบอกเขาทุกคน
ลองเบิ่งเลย
เสื้อสองชั้นเนี่ยนะ เย็นบ่
เสื้อยาวสองชั้น สามชั้น ทั้งเสื้อสั้นทั้ง
เฮ้ย
มางานบูให้นะ
เออ
งานบูเฮ็ดอยู่แล้ว
มางาน
งานบูชื่องานบูครับ
เบานี่ไม่ต้อง
งานไม้ง่ายหัวครับ
มันมีเสน่ห์ มันมีเสน่ห์
ทั้งบูทั้งเมยทั้งระแวงทั้งระวัง
นั่นแหละแม่งคักนะ
มันได้เสียว มันได้เสียวเปิดว่า
อากาศมันร้อนนี่เนาะ
เออ อากาศร้อน อากาศมีค่อยนั่นก็ดอก
ทีนี้
นี่นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เป็นบ้านหลังใหม่ของเขานะครับ